สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู Toyota CHR นะครับ คันนี้เป็น CHR ตัวท็อปสุดไฮบริดนะครับ ปี 2018 นะครับ ไมล์ 90,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ คันนี้รับประกันแบตไฮบริด 10 ปีนะ รถเดิมสวยมีประกันชั้นหนึ่งนะครับ รถไม่มีชนหนักน้ำท่วมสวมทะเบียนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ รถมีริ้วรอยบ้างนะครับ เพราะว่าแต่ด้วยเป็นสีเดิมผมเลยยังไม่ทำสีนะ รอให้ลูกค้ามาดูก่อนว่าจะเอายังไงนะครับ เพราะมีประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วเคลมได้อยู่แล้วนะครับ ตัวท็อปก็จะมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆเลย รถเดิมๆครับ เจ้าของใช้งานไม่ได้เยอะนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนนะครับ รถไม่มีช้ำเลยนะครับ อุปกรณ์ครบครันนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ เป็นรถที่เหมาะ กับใช้ในเมืองนะครับแล้วก็วิ่งทางไกลด้วยนะครับ รถคันนี้ผมใช้อยู่เองด้วยนะครับ แต่ก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยเต็มที่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับเดิมๆหมดเลย นะครับ เครื่องดูแลบำรุงรักษาทุกระยะเข้าสู่ทุกระยะนะครับ ระบบไฮบริดก็จะดีตรงที่ว่าถ้ารอบต่ำๆเนี่ยความเร็วต่ำๆเนี่ยเขาก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ เราก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน ประหยัดอยู่ที่ประมาณ 22 โลลิตรเลยนะ ตอนนี้ทำงานแล้วนะ รถไม่มีเสียงไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องชาร์จไฟเนี่ยเดี๋ยวเขาจะสับเป็นน้ำมันแทนนะครับ เดี๋ยวไปดู รถตอนใช้ไฟฟ้ากันดีกว่านะครับ ขับทางไกลไม่ต้องแวะชาร์จนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เขาใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับรถก็จะประมาณนี้ นะครับรถเดิมนะครับ ฝาเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟฟ้าอยู่เดี๋ยวสักพัก ถ้าเราไม่ขับเดี๋ยวเราจะตัดเป็นน้ำมันละ นี่เห็นไหมใครสนใจก็ทักเข้ามาครับ ขายอยู่ที่ 599,000นะครับคันนี้ อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับกุญแจ2ดอก book service ครบนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะนะ ไมล์ 90,000แท้นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาครับที่กล้อง แต่รถขนได้เลยนะครับ น่าใช้มาก